สวัสดีครับประมุขการยาง 2532 นะครับวันนี้จะพามาชมยางขนาด 21575 R17.5 นะครับของ Apollo นะครับ U d u r e s RA นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นขนาด 23575 R17.5 นะครับ ยาง Apollo สำหรับท่านลูกค้าที่หายางใช้นานๆนะครับ แนะนำเลยนะครับ Apollo ทำมาได้ดีมากเลยนะครับ Apollo เนื้อยางจะสึกช้านะครับ ถ้าต้องการยางที่ใช้นานๆนะครับ ดอกยางค่อนข้างที่จะลึกเลยนะครับ สำหรับสายบรรทุกรถสไลด์รถ6ล้อที่วิ่งระยะไกลนะครับ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับเป็น 9.5 R17.5 นะครับ สำหรับท่านลูกค้าที่ใช้ยางต้องการยางที่ สึกช้าใช้นานครับ แนะนำเลยนะครับ Apollo U d u r e s RA นะครับ ตัวนี้ทนมากเลยนะครับ แล้วก็ยางมีรับประกันนานถึง 5 ปีด้วยนะครับ Apollo นะครับ เดี๋ยวพาดู แก้มยางอีกทีนะครับ เนื้อยางค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ ลูกค้าที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ของมีพร้อมส่งทันทีนะครับ